สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sustainable Design หรือการออกแบบอย่างยั่งยืน แนวคิดการออกแบบที่จะทำให้โลกนี้สวยงาม ผมตั้งใจว่าจะทำซีรีส์ Sustainable Design เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ซีรีส์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่จะพูดถึงต้นตอแนวคิดการออกแบบอย่างยั่งยืนจากผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกอย่างแท้จริง ใน อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึง นักออกแบบสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ และธรรมชาติได้มอบสมองอันชาญฉลาดให้กับมนุษย์ เพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยปกป้องดูแลรักษาธรรมชาตินะครับ ดังนั้นในช่วงแรกเนี่ยผมจะมาชวนให้พูดถึงสองคำนี้ก่อนนะครับ คำว่าธรรมชาติ และคำว่าการเปลี่ยนแปลงโลกนะครับ ธรรมชาติในความหมายของค่ายต่างๆนะครับ ผมจะพูดถึงค่ายที่เก่าแก่ที่สุดแล้วกันนะครับ ในลัทธิเต๋าได้นิยามธรรมชาติไว้ว่า นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดจากเต๋านะครับ เต๋าเนี่ยสร้างสรรพสิ่งขึ้นมานะครับ ธรรมชาติมีหยินและหยางนะครับ เต๋าเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างหยินและหยางก็คือในจุดสมดุลธรรมชาตินั่นเอง เต๋า ไม่มีตัวตนนะครับ ไม่มีรูปไม่มีนาม นะครับ แล้วก็เป็นที่ว่างนะครับ นิยามในศาสนาฮินดูนะครับ ธรรมชาติก็คือสิ่งที่เป็นวัฏจักรนะครับ เวียนว่ายตายเกิด แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติก็คือปรมาตมันนะครับ ปรมาตมันเนี่ย จะเป็นที่รวมนะครับของสรรพสิ่ง นะครับ แล้วก็กำเนิดสรรพสิ่ง นะครับ มนุษย์เป็นส่วนย่อยนะครับที่เป็นอาตมัน สามารถเข้าถึงปรมาตมันได้โดยการฝึกโมกขสะนะครับ เพราะฉะนั้น ปรมาตมันกับเต๋าเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนในทางพุทธศาสนานิยามของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติก็คือ จักรวาลนะครับที่ดำเนินไป พุทธเจ้าได้ค้นพบกฎของจักรวาลนะครับหรือกฎของธรรมชาติ เรียกว่าธรรมะนั่นเองนะครับ ส่วนทางวิทยาศาสตร์นะครับ ธรรมชาติก็คือสิ่งที่ดำเนินไปใน จักรวาลนี้นะครับ ซึ่งไอน์สไตน์เนี่ยได้ค้นพบ การอธิบายกฎของธรรมชาติเป็นคณิตศาสตร์ได้นะครับ ส่วนท่านชาญดาวินนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเจ้าของทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับ ได้มองว่าธรรมชาติเนี่ยมีการวิวัฒนาการนะครับของสัตว์ต่างๆนะครับมนุษย์นะครับ แต่ก่อนก็เป็นลิงนะครับที่วิวัฒนาการขึ้นมา เป็นโฮโมเซเปียน เช่นพวกเราในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นการวิวัฒนาการทางสมองที่เหนือกว่าสัตว์อื่นใดๆในโลกนะครับ เพราะฉะนั้น ธรรมชาติเนี่ย ได้มอบสมองอันชาญฉลาดให้กับมนุษย์ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของผมที่ไม่เกินจริงนะครับ ตามทฤษฎีของชาญดาร์วินนะครับ มนุษย์ก็ต้องมีหน้าที่นะครับที่ธรรมชาติมอบให้ก็คือปกป้องดูแลรักษาโลกนี้นะครับ แต่เราจะรู้ไหมว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของเรา นะครับ ในสมองของมนุษย์อาจจะมีแวบหนึ่งที่มีคำถามว่ามนุษย์เกิดมาทำไมนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่รู้คำตอบ เพราะว่า สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดนะครับ ที่ยุคที่เราเป็นสัตว์เนี่ยอาจจะบดบัง ในคำตอบนั้นเอาไว้นะครับ ต่อมาอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกนะครับ การเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยผมมองว่ามันมีลำดับขั้นของมันนะครับ ผมแบ่งเป็นสามลำดับขั้นแล้วกันนะครับ ลำดับขั้นแรกนะครับ เป็นลำดับขั้นสูงสุดนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ย ที่สรรพสิ่งทั้งหลาย ได้ประโยชน์นะครับ สรรพสิ่งก็มีอะไรบ้างนะครับ มีมนุษย์ มีสัตว์ต่างๆนะครับ มีต้นไม้ มีดิน มีน้ำ มีทะเลท้องฟ้านะครับ ได้ประโยชน์หมดนะครับ ถือเป็น ลำดับขั้นสูงสุดนะครับ ลำดับขั้นที่สองนะครับ รองลงมาก็คือลำดับขั้นที่มนุษย์ได้ประโยชน์นะครับ แต่ก็ไม่ไปเบียดเบียนสรรพสัตว์หรือสรรพสิ่งในโลกนี้นะครับ ส่วนลำดับขั้นที่สาม ลำดับขั้นที่ต่ำสุดนะครับ ก็คือเป็น ผู้เปลี่ยนแปลงโลกที่มนุษย์ได้ประโยชน์อย่างเดียวนะครับ สิ่งอื่นช่างมันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ใน ลำดับขั้นสูงสุดเนี่ย มีใครบ้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้นะครับ ที่ผม มองเห็นคนแรกเลยนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้านะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้โดยคำสอนของท่านนะครับ ท่านสอนว่าให้ละทิ้งกิเลสนะครับ ซึ่งผมมองว่าแค่เราละทิ้งกิเลสเราก็ไม่ไปเบียดเบียนสิ่งอื่นใดแล้วนะครับ ถือเป็นขั้นสูงสุด ส่วนลำดับขั้นที่สามนะครับ มี ผู้เปลี่ยนแปลงโลก มากมายนะครับ ตั้งแต่อดีตมายกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดก็คือท่านเจมส์วัตต์นะครับ ได้ค้นพบเครื่องจักรไอน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะทำ รถไฟนะครับ เครื่องจักรไอน้ำสามารถที่จะไปขนทรัพยากรต่างๆนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในป่าที่เข้าไปตัดไม่ได้ แล้วก็ทำรางรถไฟเข้าไปตัดแล้วก็ขนมาได้นะครับ ก็พัฒนามาเป็นรถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็น โอ้โห เราสามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวก ขนส่งสินค้าได้อย่างสะดวกนะครับ ก็เป็น บุญคุณของท่านเจมส์วัตต์นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ เบนจามินแฟรงคลินนะครับ ท่านนี้ก็ได้ค้นพบสายฟ้านะครับ ในอดีตเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าสายฟ้ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นเรื่องของเทพเจ้านะครับ แต่ท่านได้ค้นพบแล้วก็สามารถ ประดิษฐ์สายล่อฟ้าได้นะครับ แล้วก็เราก็เอามาทำเป็น มีสายไฟมีไฟฟ้าใช้ จนปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะครับ ดูภาพถ่ายจากนอกโลกนะครับ จะเห็นว่าตอนกลางคืนเนี่ย ทุกทวีปต่างๆเนี่ยมีแสงไฟดูแบบมหัศจรรย์มากนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านโทมัสอันวาเอดิสันนะครับ ก็ต่อยอดจาก สายฟ้าเนี่ยมาเป็นหลอดไฟสว่างไสวให้กับโลกนะครับ ในปัจจุบันบ้างนะครับ ท่านสตีฟ จ็อบส์นะครับ ได้ค้นพบ ตระกูล i นะครับ iPhone iPod iPad นะครับ ก็ทำให้เราสะดวกในการติดต่อกันและในการหาความรู้ได้อย่างง่ายดายนะครับ และขาดท่านนี้ไปไม่ได้ก็คือท่านมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ ผู้ได้ตั้ง Facebook ขึ้นมาทำให้เรามีโซเชียลนะครับ ที่จะติดต่อกันทั่วโลกได้เป็นอีก วิถีหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงโลก นะครับ ทีนี้ ใน อี พี เนี้ยที่ จั่วหัวไว้นะครับ ก็คือต้นตอแนวคิดการออกแบบอย่างยั่งยืนนะครับ โดยผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกอย่างแท้จริงนะครับ นั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ แล้วแนวคิดการออกแบบ sustainable หรือการออกแบบอย่างยั่งยืนจากพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมองว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นดีไซเนอร์นะครับ ที่มีผลงานเชิงประจักษ์มา สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ ท่านได้ ออกแบบไว้นะครับ เป็น เป็นไอเดียที่จะให้พระอานนท์ไปทำต่อนะครับ นั่นก็คือชุดของพระสงฆ์เครื่องแบบของพระสงฆ์นั่นเองนะครับ หรือที่เรียกว่าไตรจีวรนะครับ ในพระไตรปิฎกได้กล่าวไว้ว่าท่านดำเนินไปในชนบทนะครับ ขึ้นไปบนภูเขา แล้วมองลงมาเห็นนาของชาวมคธนะครับ ท่านจึงบอกกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอเห็นนาของชาวมคธ ซึ่งพูนดินขึ้นเป็นคันนาสี่เหลี่ยม ผ่านตัดกันนั้นหรือไม่ เธอสามารถแต่งจีวรของพระภิกษุทั้งหลาย ให้มีรูปอย่างนั้นได้หรือไม่ พระอานนท์ตอบว่าสามารถพระพุทธเจ้าข้านะครับ พระอานนท์ก็ไปตัดชุดจีวรมาถวายนะครับ ซึ่งสมบูรณ์มากพระพุทธเจ้าก็ตรัสสรรเสริญพระอานนท์นะครับ อันนี้อ้างจากพระไตรปิฎก ฉบับหลวงเล่มที่ห้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยจีวรเป็นเศษผ้าที่ พระสงฆ์หามาเย็บต่อกันนะครับ ได้เศษ รูปแบบยังไงมาก็มาต่อกันอย่างไม่เป็นระเบียบนะครับ เหมือนชุดขอทาน นะครับ แต่ชุด ไตรจีวรใหม่ของพระสงฆ์เนี่ยนะครับ มีระเบียบเรียบร้อยเป็น ลวดลายทุ่งนา นะครับ พุทธเจ้าอนุญาตให้พระสงฆ์ มีเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ผ้าที่ นำมาตัดเป็น ชุดพระภิกษุเนี่ยนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะได้มาจากผ้าหลายชนิดนะครับ ดูแล้วมันก็จะเป็นหลากสีนะครับ หลาก วัสดุนะครับ ท่านจึงบัญญัตินะครับในพระวินัยว่า อันหนึ่ง ภิกษุได้จีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง คือของเขียวคามก็ได้ ตมก็ได้ ของค้ำก็ได้นะครับ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับเสียสีสามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้จีวรใหม่ จะเป็นปาจิตตีนะครับ ปาจิตตีนะครับ เป็นการทำผิดพระวินัยอย่างหนึ่ง ประเภทอาบัตินะครับ เป็นความผิดละหุโทษนะครับ จะต้องสละของที่ได้มาก่อนแล้วทำการปลงอาบัตินะครับ ผ้าจีวรที่นำมาเย็บต่อกันหลากสีนะครับ เมื่อนำมาย้อมด้วยการทำให้เสียสีสามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้สีกลมกลืนเป็นโทนเดียวกันนะครับ สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ในทางออกแบบเรียกว่า Unity นั่นเองนะครับ ผมเคยบวชนะครับ ปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำกองเพลนะครับ เป็นสายพระป่านะครับ อของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ในชุด ไตรจีวรเนี่ย จะใส่ สิบห้า วันค่อยซักครั้งหนึ่งนะครับ หรือค่อยเอาไปทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือในวันขึ้น สิบห้า ค่ำวันพระนะครับ กับวันแรม สิบห้า ค่ำนะครับ วันพระแรม สิบห้า ค่ำ โดยที่พระสงฆ์ทุกรูปในวัดเนี่ยก็มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็เอาหม้อต้มหม้อใหญ่ๆนะครับ ใส่แก่นขนุน ใส่แก่นประดู่นะครับ ต้ม แล้วก็ พระท่านก็จะนำชุด ไตรจีวรเนี่ย ลงไปต้มนะครับ เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ตากนะครับ ทีแรก ผมคิดว่าโอ้โห สิบห้า วันเนี่ยมันหมักหมมนะครับ บางวันเนี่ยไปบิณฑบาตเหงื่อโชกเลยนะครับ อ่า ก็คิดว่ามันคงเหม็นแน่นอน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อ่า ถึงแม้ว่าวันไหนที่ไปบิณฑบาตแล้ว อ่า ตัวจีวรเปียกเราก็เอามาตากแดดนะครับ แล้วมันก็หอมเหมือนเดิมเป็นหอมเปลือกไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นความชาญฉลาดอย่างยิ่งนะที่พึ่งพาธรรมชาตินะครับ ใช้วัสดุจากธรรมชาติ ในการ ต้มเคลือบสีจากเปลือกไม้เนี่ยนะครับ การเคลือบสีของเปลือกไม้เนี่ยก็จะเคลือบแค่ผิวนอกนะครับ ทีนี้เวลามีเหงื่อมีสิ่งสกปรกมาติด มันก็จะติดแค่ผิวนอกนะครับ มัน มันไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อผ้านะครับ แค่เอาไปล้างหรือเอาไปตาก มันก็ ไม่ ไม่เหม็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นระบบหนึ่งที่พุทธเจ้าได้วางไว้ นอกจากนั้นนะครับ การออกแบบไตรจีวรของพระอานนท์ที่ได้รับไอเดียมาจากพระพุทธเจ้านะครับ ยังมีการออกแบบ รายละเอียดนะครับ หรือ design detail เนี่ยที่ลุ่มลึกเป็นสุดยอดของการออกแบบมากนะครับ ก็คือ จีวรเนี่ยจะมีขนาดความยาว หก ศอกนะครับ ความกว้าง สี่ ศอก ประกอบด้วยผ้าผืนหลัก ห้า ผืนนะครับ เรียกว่าขันห้า มาเย็บต่อกัน ในระหว่างการเย็บคั่นจะ มีเรียกว่า เย็บคั่นด้วยกุสินะครับ มีขนาด สอง นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะทำให้เหมือนคันนา แล้วก็จะมีขอบนอกรอบทั้งสี่ด้าน เรียกว่าอนุวาตนะครับ อนุวาตเนี่ยจะช่วยให้ผ้าจีวรใช้งานได้คงทนขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเวลาพระพระภิกษุสงฆ์สวมจีวรแล้วเนี่ยนะส่วนอนุวาตจะเป็นส่วนที่สัมผัสเสียดสีบริเวณคอ บริเวณแขน บริเวณหน้าแข้งนะครับ ใช้ไปนานๆก็จะขาดก่อนนะครับ ท่านสามารถเลาะเอาอนุวาตออกแล้วก็เย็บเข้าไปใหม่ได้นะครับ หรือสามารถซ่อมได้นั่นเองนะครับ จีวรของพระก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าสุดๆนะครับ เป็นความชาญฉลาดในการออกแบบของพระอานนท์อย่างแท้จริงนะครับ ผมวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เรียนรู้จากชุดไตรจีวรของพระสงฆ์นี่นะครับ ที่เป็นแนวคิดการออกแบบอย่างยั่งยืนเนี่ยมีสี่ประการนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังอยู่นะครับ ใครพบว่ามีมากกว่านี้ก็เขียนคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ ประการแรกนะครับ พระพุทธเจ้าได้วางระเบียบระบบของวิถีการดำเนินชีวิตของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ไว้ให้คล้ายกับขอทานนะครับ ซึ่งเป็นการสลายความเป็นวรรณะนะครับ ที่สังคมชาวอินเดียเป็นอยู่ในขณะนั้นนะครับ ในการใช้ชุดยูนิฟอร์มที่เหมือนกัน นะครับ ทั้งหมดแม้กระทั่งองค์ศาสดาเองนะครับ เป็นหลักของ Unity นะครับ หรือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ปัจจุบันเรานำมาใช้กับองค์กรต่างๆนะครับ อย่างเช่นชุดพนักงานของเซเว่นนะครับ ที่ เห็นได้ชัดนะครับ เป็นการออกแบบที่เรียกว่า Corporate Identity Design นะครับ หรือการออกแบบอัตลักษณ์องค์กรนะครับ เป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับองค์กร ให้จดจำได้ง่ายนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็เป็นการสร้างแบรนด์ให้เข้มแข็งนะครับ ประการที่สองนะครับ เป็นความเรียบง่ายนะครับ หรือทางออกแบบเรียกว่า Simplicity Design นะครับ ในการออกแบบเนี่ยลวดลายก็เป็นลายเลขาคณิตง่ายๆ เป็นลายที่ลงตัวลายของ ทุ่งนาของชาวมคธ นะครับ นำไปสู่การผลิตที่ง่ายนะครับ ลายที่ง่ายก็นำไปสู่การผลิตที่ง่าย การใช้งานที่ง่าย คือง่ายไปทุกระบบนะครับ นี่คือความเรียบง่าย ประการที่สาม ความคงทนในการใช้งานนะครับ เป็นหลักการหนึ่งในการออกแบบที่ดีนะครับ หรือ Good Design นั่นเองนะครับ ผ้าไตรจีวรเนี่ย มีการใช้งานที่คงทนที่พูดถึงอนุวาตนะครับที่เป็นดีเทลการออกแบบของพระอานนท์นะครับ ก็สามารถซ่อมผ้าได้นะครับถือว่าท่านอานนท์เนี่ยเป็นปรมาจารย์ในการออกแบบอย่างแท้จริงนะครับ ประการที่สี่นะครับหลักการออกแบบอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือหลักการ สี่ อาร์ นะครับ Reuse Recycle Recovery Repair นะครับก็คือการใช้วัสดุ นะครับที่เป็นธรรมชาติ นะครับโดยที่ มีการนำมาใช้ใหม่นะครับจากวัสดุที่ใช้แล้วก็คือ Reuse นั่นเอง นะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีหลักการ Product Life Cycle นะครับก็คือตลอดอายุการทำงานของจีวรนะครับตั้งแต่เริ่มใช้จนถึงใช้แล้วนะครับก็กลับสู่ธรรมชาติโดยไม่มีผลกระทบใดๆต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงสรุปได้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าดำริแล้วก็พระอานนท์รับไปออกแบบเป็นเครื่องแบบของพระภิกษุนะครับที่มีมายาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปีนะครับ และผมคิดว่าก็คงจะใช้ต่อไปไม่รู้อีกนานเท่าไหร่นะครับสำหรับผมมันเป็น product อมตะนะครับ จากผู้ที่มีแนวคิดอมตะนะครับเป็นผู้อมตะอย่างแท้จริงนะครับ และสอนเราให้รู้ถึงหลักการออกแบบอย่างยั่งยืนที่แท้จริงนะครับ ผมรู้สึกมหัศจรรย์กับต้นตอแนวคิดนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็หวังว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผมนะครับใน อี พี หน้าเราจะมาพูดถึง การออกแบบอย่างยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาของเซนนะครับก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ